มาทุกคนเรามาเริ่มด่าน ที่ 3 กันนะครับ ด่านที่ 3 เป็น เขาใช้คำว่า hot spring ก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะบ่อน้ำพุล้าง something เรามาลองดูบ่อน้ำพุกันว่าเขาจะพุใส่เราไหมมา อ่ะครึ่งชั่วโมงแรกให้จำก่อนครับทุกคน มีป้ายแดง มีป้ายแดง มีเก้าอี้ มีประตู มีต้นไม้มากมายมันรุงรังไปหมดเลย อ่ะ ดูผ่านๆนะทุกคนดูผ่านๆอุ้ย
มันเป็นกล่องจดหมาย
ทางแยกอย่างนี้ด้วย เหมาะกับการให้คนมายืนตรงนี้มากเลยทางซ้ายอ่ะโอเคมีโต๊ะ มีกะละมัง มี โอ้ย โอ้โห พื้นที่เหมาะให้คนมานอนสุดเต้นแอโรบิกสุดๆ มีหม้อ มีครัว มีขวดน้ำ โอ้ย โอเค มีตุ๊กตานะครับ มีกระจก มีโต๊ะ มีเก้าอี้3ตัว อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้คืออะไรแต่ โอ้โห อันนี้เหมาะกับการเปิด Random Dance เกาหลีมากๆเลย มีแค่มีดอกไม้ มี ที่ โอ้ย จริงๆ เราดูแค่แบบสีก็ได้นะ ไม่ต้องดูขาวดำ โอ้พื้นที่ว่างเหมาะให้คนมายืนอีกแล้วอะ ประตูนี้เปิดนะทุกคน ประตูนี้เปิด ประตูนี้เปิดนะครับ ใกล้ละ เฮ้ย ผมไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนเดี๋ยวนะ เอ้ย หน้าตาเหมือนคนเลยข้างบน แต่ไม่ใช่ มีอันนี้สะท้อนมาสี มีพัดลม1ที่ชั่งน้ำหนักเก้าอี้ โอเค โอเค อันนี้มีที่อาบน้ำ มีที่ฉีด2 กระจก3 บ่อ โอเค โอเค เยอะเกิน มา เริ่ม <coughs> ดอกไม้นี่มีอยู่แล้ว <laughs> เริ่มมาก็จำไม่ได้ดอกไม้นี่มีอยู่แล้วเนาะ
มีอยู่แล้ว ดอกไม้มีสองดอก แต่มันมีเชือกพันอยู่ตรงคานไม้ ทางซ้ายอยู่แล้วใช่ปะ
ไม่แน่ใจ แต่คิดว่ายังไม่น่าจะมาเร็ว เอ้ย แต่เมื่อกี้ก็มาเร็วอยู่นะ อ่ะ ทุกคน มาช่วยกันทำมาหากินครับ เพราะว่าห้องเนี้ยน่าจะง่าย อีไม้นี้มันวางอยู่บนโต๊ะอยู่แล้ว <laughs> อ๋อ เก้าอี้ V4 เก้าอี้ V4 ผมเพิ่งเห็น ไอ้ไม้นี่มันวางอยู่แล้วปะ ผมลืม
วางอยู่แล้ว
โอเค ถุงมือมีอยู่แล้วปะ เฮ้ย ผมลืมเปิดขาวดำนะ
ถุงมืออยู่ตรงไหน
ผมลืมเปิดขาวดำเลย
ไม่แน่ใจ
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ มันล้างอยู่นะ อย่ามีใครมานั่งนะ ที่นี่ปิดให้บริการ โอเค มี Ghost Orb ครับ น่ากลัวเกินพี่เดี๋ยวจะไปอาบน้ำไม่ได้เอา เออทำไมผมไม่ไปอาบน้ำก่อนวะ ทำไมเราไม่ไปอาบน้ำก่อนวะทุกคน ผมลืม แคม6ขาวๆตรงบันไดคืออะไรอุ้ยอันนี้คือมือ ใครมาเนี่ยมันเริ่มมาเบรกแดนกันตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวนะ cam 6 cam 6
ยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะประสบการณ์
ขาวๆตรงบันได อ๋อนี่แคม8ขาวๆตรงนี่หรอ มีอยู่แล้วหรอ มีอยู่แล้วมึง มันมีอยู่แล้ว
อันนี้มีอยู่แล้วนะเอ้แต่ว่าแคมเจ็ดนี่มัน
มันมี
พี่บลหน
มีผ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ตรงประตูอยู่แล้วเหรอ
มีอะไรนะ ผ้าตรงประตู
พรมเช็ดเท้าอะ
อ่ะลองกดดู
ดูดิ ลงไปหมด
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยห้องนี้มันเพิ่งมีผมว่าห้องนี้มันเพิ่งมีมันไม่น่าจะมีหรอกจริงๆเชื่อผมถ้าผมเป็นคนสร้างเกมนะ
มาแรนดอมไง
เอ้ยเออแต่เมื่อกี้มันก็มีห้องเดิมประมาณ 3-4 จริงตอนช่วงสลับกล้องคือแบบขนตูดลุกอ่ะผมกลัวตอนสลับกล้องที่สุดอ่ะว่าแบบมันจะแจ็คพอตเจออะไรปะวะ เออ ห้องเนี้ยมันต้องแบบ สะพรึงอ่ะ มันต้องเบรกแดนกันอ่ะมันต้อง random dance กันตรงกลางเป็นฟลอร์อ่ะจริงๆ พื้นที่โล่งขนาดนี้
เราจะมาแฟมิลี่
เออ โอ้โหย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอกลับไปก่อน
อือหือ
ผีซ้อนสองตัวในห้องเดียว อุ้ยตัวเดียวก็ขนตูด ขยายแล้ว อย่านะ
จ๊ะเอ๋
จะเอ๋อะไร อย่าเลยอ๋อนี่พระพุทธรูป เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงอะไรสักอย่างนึงอะ เสียงอะไรตก อะเตะ อะเอออะอีอูอีอะ โอเค อย่านะ เฮ้ยห้องนี้มันดูยากเหมือนกันนะห้องนี้เอาจริงๆดูค่อนข้างยากนะ มันมีอะไรเป็นเยอะมากเลยอะ เอ๊ะอีนี่มันมีผนังอะไรตรงนี้อยู่แล้วปะวะสี่เหลี่ยมตรงนี้ มันเหมือนกับสะท้อนกระจกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมคิดไปเอง ผมน่าจะคิดไปเอง
พี่เห็นหนูด้วยหรอคะ
ดูเหมือนเดิม
เห็นสิคะเพราะว่าพี่ใส่แว่นที่ช่วยปกป้องแสงสีฟ้าที่ทำให้พี่สามารถมองเห็นได้นานยิ่งขึ้น
เอ๊ะแต่อี
ฮะ
เครื่องปริ้นมันเป็นสีแดงอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
ใช่ใช่เครื่องปริ้นเป็นสีแดงอยู่แล้ว
ที่เครื่อง ที่มีแดงคาดแดงอยู่ตรงเครื่องนะ
คาบแดง
นั่นก็คือ
คาบแดงเหรอ
เบอร์ห้า เห็นที่มัน
คาบแดงไงวะ
แคมห้าที่เป็น ลายสีแดงอ่ะมันเป็นแดงอย่างนี้อยู่แล้วใช่ปะ
เป็นแดงอยู่แล้วเป็นแดงอยู่แล้ว เป็นแดงอยู่แล้ว อุ้ยห้องนี้มีอะไรไหมนะ อย่านะปิดทำการแล้วนะครับอย่ามีใครมาใช้บริการแถวนี้นะครับ โอ้ย ปรับไปปรับมาน้ำเต็มบ่อที่ทำไงเนี่ย
เก้าอี้หาย
เก้าอี้หาย
ตรงข้างฝักบัว
ข้างฝักบัว
ฝัก ห้องเจ็ด
โอ้ไม่
มันมีเก้าอี้อยู่แล้วก็มีหนังสือพิมพ์อยู่ห้องหนึ่ง
เก้าอี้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 อยู่ไหนวะ
เก้าอี้อยู่ตรงขันน่ะ เห็นขันเดี๋ยวนะไม่ใช่ กล้องเอาใหม่กล้องแปดปะ เมื่อกี้
เอ้าชิบหายแล้วกล้องแปด
ไม่ใช่ มันดีเลยแป๊บนึงเดี๋ยวนะกดไปสองอันนะไปห้องไปกล้องหนึ่งก่อนไปกล้องหนึ่งกดหนังสือพิมพ์ก่อน
ตรงขัน
มันผิดไปเยอะละ
โอเค เฮ้ยตอนนี้มันมีสิ่งผิดปกติเยอะมากเลยนะทุกคน เออกูเนี่ยคือสิ่งผิดปกตินั่น กูเนี่ยคือหนึ่งในความผิดปกติของการเล่นเกมเนี่ย โอ้โหปิดขนาดนี้เปิดหน่อย
หนังสือพิมพ์กล้องหนึ่งกดไปยังนะ
หนังสือพิมพ์กล้องหนึ่ง หนังสือพิมพ์ตรงไหนวะ
กล่องแดงอ่ะ
นี่ อ๋อโอเค
มันมีกระดาษ
เอ้ยไม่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  โอเคขอบคุณครับ โอ้ย เฮ้ย
อย่าโลกอย่าโลกกลับมาสติ
ไม่ได้โลกไม่ได้โลกเลย กำลังจดจ่อ จดจ่อมากๆ <coughs> ไม่มีใครโลกอยู่ตรงนี้ อืม
ดูกล้องแบบ Five Nights at Freddy's but realistic
ใช่ ไฟไหนก็ทำไม่ถึง มันจะ delay นิดนึงนะใน YouTube เพราะว่าผมลืมปรับ <laughs> ผมลืมปรับ delay ผมไม่แน่ใจว่ามัน delay นานขนาดไหนนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลาย สิบวิอยู่อะ
มีกล่องบนตุ๊กตาด้วยเหรอกล่องกล่องขอ cam ฮะ cam ไหนฮะ ผมจำไม่ได้ขนาดนั้นว่าอะไรอยู่ตรงไหน โอ้ต้นไม้มันขวางอยู่แล้วปะไอ้นี้มันพังลงมาปะ
อยู่กล้องไหนละ
ไอ้นี่มันพังลงมาปะแคมหนึ่งเนี่ย
มองไม่ทัน ไม่ ไม่เคยมีมาก่อน
โอเค แหมไม่พูดมาได้ว่าไม่เคยมีมาก่อน ขอบคุณข้อมูลมากๆ โอเค
มันเป็นสีแดงงี้เลยเหรอตรงไม้อะ
อันนั้นคือยันหรืออะไรอ่ะ ผมขอกดได้ปะ เป็นสีแดงอย่างนี้อยู่แล้วต้นไม้คืออะไร
แคมสองอะไม้ทางขวาสุดอะ
ใช่ใช่ไม้สีแดงอยู่แล้ว
สีแดงนั้น
เออ ไม้สีแดงอยู่แล้ว ตี 3แล้วทุกคน ตี 3แล้วครับ ช่วยๆกันนะครับ ห้องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง โอ้โห extrovert กันจัดจัด โอ้
บอกแล้วว่าเป็น family
ร้านปิดแล้วอ่ะ มาทำไมกันอีกอ่ะ หมอนกูขาดได้หรือยังตอนนี้ จิกแบบจิกอะ จิกแบบ อือหือ โอ้ย นึกว่าถ่ายรูปวันรวมญาติ จริงจริง เจออะไรกันไหมครับทุกคน เจออะไรกันไหม ปวดเยี่ยวมากเลย เฮ้ยห้องนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคน ห้องนี้ไม่เจออะไรเลยอ่ะ เออ
มันมีประตูปิดไปแล้วไง
ห้องนี้ผมไม่เจออะไรเลย หรือว่าไอ้สิ่งนี้คือคนวะไอ้นี่คือตาคนหรือเปล่า
ห้องครัวเหรอ
ผมคิดไปเองวะ เนี่ยไอเนี่ย ผมลองกดดูก่อนนะ ผมเห็นมาสักพักละ
อ๋ออันนั้นมีตั้งแต่แรก
ผมคิดไปเอง ผมคิดไปเอง
ใช่
ไอ้ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรสักอย่าง ผมบอกแล้วสิ่งผิดปกติไม่ใช่เกมเนี่ย กูเนี่ยคนเล่นเนี่ยผิดปกติที่สุดละ ไม่เอานะ ไม่รวมญาติแล้วนะ ถ่ายแชทเดียวพอนะ
บนตุ๊กตาผู้หญิงแคมสี่อ่ะมันมีกล่องอยู่แล้วใช่ปะ
ประโยคคำถามนะ
มันสงสัยอ่ะไม่ชิน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ มีอยู่แล้ว
โอ้โหเศร้าเลย
แคมสี่กล่องแดงตรงห้องแคมสี่มีอยู่แล้ว
เออ
กล่องนี้
สงสัยสิ่งเดียวกัน
สงสัยในสิ่งเดียวกัน
มีเพื่อนละมีเพื่อนโดนด่าละ
ดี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 โอ้โห ใครเอาไม้ม็อบ มาวางตรงนี้
เริ่มเป็น extrovert ละ
จ๊ะเอ๋
ชะเอ๋อะไรล่ะ
หาไว้ฉันหน่อย
ผมมีน้ำหนัก แหม มีน้ำหนักเกิน โอ้ย โอ้ย
แต่
เดี๋ยวไปหมด
เจ้าแม่
จริงครับผมสวยจริง
รูปปั้นในกล่องเจ็ดอะเขาถือดอกบัวอยู่แล้วใช่ปะ
รูปปั้นในกล่อง7เดี๋ยวผมกดให้นะขอลองวนไปก่อน
แต่ลายหินมันหายไปปะ
แคม2
กล่องสองอะ
ทางเดินหาย
หินหาย
ทางเดินไหนวะ
หินอะ
ที่เป็นพื้นหิน
ตอนแรกหิน
อ๋อหินหินหินนี่หินนี่
ที่มันเป็นสีเรียบๆอะ
หินนี่หินนี่เฮ้ยทุกคนมันตีสีแล้วเร็วเร็วอดทนอดกลั้นช่วยกันทำมาเก็บกูรู้แล้วว่ามันเยอะอย่าย้ำเยอะกูก็ ห้องนี้อด ผมมันสิ่งนี้ ใช่ปะ ใช่ไหมไม่ใช่หรอ เอ้า เอ้า
เอ๊ะ มันมีเงา กล่องอยู่แล้วใช่ปะ
เอ้า เงากล่องมีอยู่แล้ว ไอ้สีแดงนี่ทำไม
มีอยู่แล้วกล่องไอ้จุดแดงอะ
โอ้โห ผมสลวยสวยเก๋ ผมดูมีน้ำหนัก พี่ไม่คิดได้ไงน้องเกือบโดนข้างห้องด่า โอ้พี่ใช้จิกหมอนเอา ผมมีน้ำหนักทุกคนเร็วช่วยกันทำมาหากินอีกนิดนึงมันจะสำเร็จแล้ว
แฮเร
แฮเล่ โอ้ย เฮ้ยมันจะได้แล้วมันจะผ่านแล้วทุกคน ถือ โอ้ยห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะ หลังจากเก้าอี้หาย มันก็ไม่มีอะไรอีกเลย ฮะ ได้ปรับผมมีนานยังประตูที่ปิดมันแง้มแคม7แคม7ประตูที่ ประตูไหนวะ ได้ปรับผมมีนานเดี๋ยวนะแคมเฮียอะไรวะ ปั๊บ ประตูแคม6ประตูมันแง้มประตูไหนวะมันแง้มอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เร็ว มันแง้มอยู่แล้ว
มันเปิดอยู่แล้ว
แคมหกมันแง้มอยู่แล้ว
แคมฟ็อก
ประตูกลางมันแง้มอยู่แล้วนะ
มันแง้มอยู่แล้ว
แฮ่
อย่าเพิ่งแห่ อย่าเพิ่งแห่มันจะจบแล้วอีกนิดเดียวทุกคน ห้องน้ำกระจกติดขอเลขแคมครับขอแคมฮะ แคมที่เท่าไหร่เพราะห้องน้ำมันเยอะเหลือเกินเกมนี้ แต่ห้องเนี้ยดู ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ้อ มีผีด้วยเหรอ
นี่หมายถึงว่า
Intruder กับ Ghost The fuck
843